นี่ดูการกรรมวิธี ห่อหมก ห่อนึ่ง หน่อไม้ดอง ใส่วุ้นเส้น ใส่เนื้อควาย นี่ นี่ เทเข้าไป นี่ คนให้ทั่ว นี่ จัดเข้าไป คนให้ถึงๆ นี่ นี่ ชิมก่อน เติมชูรสนิดนึง โอเค จากนั้นก็พริกขี้หนู นี่ โรยลงไป ประมาณอย่างนี้ คนต่อ
มืดแล้วลูก
ก็ไม่ต้องสักอย่าง
ฝนมันเพิ่งหยุด เอา เขาจะดูหมกหน่อไม้
นี่ ดูวิธีการหมกหน่อไม้ ไม่ต้องไปหมกให้มันเสียเวลา ไม่ต้องไปห่อไปอะไรให้มันยุ่งยาก
โอ๊ย ใส่ลงไปเลย ช็อกโกแลตของแม่ อุ้ย โป๊โป๊ใหญ่แล้ว
ใส่เข้าไปเลยในไหซึ้ง
โป๊โป๊ โป๊โป๊ โป๊โป๊
เห็นไหม
ไปใส่เสื้อผ้าก่อนลูก ปะแป้งก่อนไป ไปใส่เสื้อผ้าก่อนหนูอะ
นี่ดูกรรมวิธี
คนสวยอะ
ขอใบตองใบใหญ่ๆ มาให้ใบหนึ่ง มาโปะบนนะ นี่ ไม่ต้องไปห่อให้มันวุ่นวาย ไม่ต้องไปห่อนึ่งห่ออะไรแบบแหม มานั่งวิชาเย็บปักถักร้อย นี่ดู ดูก่อน ดูก่อน เทเข้าไปเลย
แกงอะไร
ประมาณออกมาหน้าตาแบบนี้ โอเค ก็จุดแก๊สเลยครับอันนี้ นี่ รอแป๊บ รอแป๊บ ใกล้สุก ใกล้สุก ระหว่างที่รอมันสุกก็ นี่ วันนี้ไม่เอาสูตรไขว้ วันนี้ไม่ไหวสูตรไขว้ครับ คุณชุมแพ คุณชุมแพ ศรีเพราะ คุณดูก่อนนี่ อะไรอ่ะ ดูนะ ลูกพี่พร้อมเสิร์ฟละ เห็นไหม หน้าตาเขาจะได้ประมาณนี้ พรุ่งนี้ลองชิมดูนะ